สวัสดีครับวันนี้พบกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับใน EP ที่ 130 นะครับ วันนี้นะครับมีพระนำเสนอนะครับทั้งหมด 25 รายการอีกเช่นเคยนะครับรายการละ200 บาทนะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อมาช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับ ID Line นะครับ KEN 242535นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0959588513 นะครับ Line ผมชื่อเคนนะครับจะมารับชมกันได้เลยนะครับใน EP ที่ 130 นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยรายการที่1นะครับของวันนี้ นะครับรายการที่1นะครับวันนี้นะครับจะเป็น นี่นะครับเป็น นาคปกนะครับ นาคปก นะครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่หลวงพ่อกวยรอพอกวยนะครับ นี่นะครับรายการที่1นะครับ มาต่อไปครับรายการที่2ครับพี่ รายการที่2จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับ ไม่ทราบปีนะครับ ก้นมีเจาะรูนะครับเหมือนจะฝังตะกรุดด้วยนะเนี่ย นะครับรายการที่2นะครับ มาต่อไปครับรายการที่3เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับปิดตาสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับเหมือนดักแด้เลยนะพี่นะ โหมีคราบลักด้วย นะครับ น่าจะจุ่มลักนะพี่นะ นะครับรายการที่3มาต่อไปครับรายการที่4นะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญเล็กนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับนี่ด้านหลังที่ระลึกนะครับ หลวงพ่อทิมนะครับ มาต่อไปครับรายการที่5นะครับ เป็นเหรียญนะครับ25ศตวรรษนะครับ ปี 2500 นะครับ นี่นะครับ เหรียญ25ศตวรรษนะครับพอสวยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่6นะครับ ที่6อันนี้จะเป็นพระหล่อโบราณนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ ด้านหลังมียันนะครับ เป็นหล่อโบราณอ่ะต่อไปครับรายการที่7นะครับรายการที่7อันนี้จะเป็นพระพิมพ์นางพญานะครับ ปีกกว้างนะครับนี่ผมเห็นว่าปีกกว้างเนื้อเยอะผมก็เรียกว่าปีกกว้างเลยพี่นะ ครับ นี่นะครับนางพญาปีกกว้างนะครับรายการที่7มาต่อไปครับรายการที่8นะครับรายการที่8รายการที่8จะเป็นพระกริ่งนะครับมีคราบเบ้าอยู่ด้วยนะครับสีขาวๆนะครับ เรียกว่าพระกิ่งนะครับคงเศรษฐีนะครับ พระกิ่งคงเศรษฐี รายการที่8นะครับ มาต่อไปครับรายการที่9ครับพี่ รายการที่9นะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อขาวนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับนี่ นะครับรายการที่9ต่อไปครับรายการที่10ครับพี่ เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระอุปคุตนะครับ ศิลปะทางเขมร ใช่ไหมน่าจะใช่นะพี่นะ นี่เป็นเนื้อดินนะครับ เก่าๆนะครับรายการที่10นะครับ มาต่อไปครับรายการที่11นะครับเป็นพระเนื้อชินกันบ้างนะพี่นะ นี่เป็นพระเนื้อชินเก่าๆนะครับ เป็นพิมพ์เปิดโลกนะครับ นี่นะครับมีคราบไข่เต็มองค์เลยนะครับแต่ไม่ทราบที่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่12นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จมีไข่ปลาตรงนี้ด้วยนะครับเป็น100 ปีหรือเปล่าพี่ นะครับด้านข้างนะครับด้านหลัง นะครับ มาต่อไปครับรายการที่13นะครับ13นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ครับหลวงปู่โต๊ะหรือเปล่าพี่นะแต่หักครึ่งนะพี่นะ พระซ่อมมานะครับหักครึ่งเหมือนติดกาวมานะพี่นะ ครับนี่นะครับรายการที่13มาต่อไปต่อกันเลยพี่รายการที่14ครับ14นะครับเป็นชินราชใบเสมานะครับเก่าๆนะครับเป็นเนื้อชินนะครับ เก่าๆหลังลายผ้านะครับ นี่นะครับ ชินราชใบเสมารายการที่14นะครับ มาต่อไปครับรายการที่15นะครับ15เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับนี่นะครับ มียันด้วยนะครับ ไม่ทราบที่นะครับรายการที่15มาต่อไปครับรายการที่16นะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ พระฎีกาขาวนะครับปี12หรือปี13เนี่ยผมจำไม่ได้ นะครับวัดช้างให้นะครับ เขาบอกว่าผสมมวลสาร97ด้วยนะพี่นะ มา ต่อไปครับรายการที่17นะครับ ชินราชท่ามะปางนะพี่นะ พระท่ามะปางนะครับ นี่นะครับ รายการที่17พระกรุท่ามะปราง นะครับ มาต่อไปครับรายการที่18นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ18โอ้ยมีไม้ด้วยพี่ ใช่ไหมใช่เศษไม้ไหมเดี๋ยวผมซูมมัน จะใช่นะ เม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดเขียว นะครับ นี่นะครับ รายการที่18นะครับ มาต่อไปครับรายการที่19ครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับเป็นลพบุรีหูยานนะครับเนื้อชินนะครับ นี่นะครับเก่าเลย รายการที่19นะครับ ต่อไปครับรายการที่20นะครับ20เป็นพระปิดตานะครับนี่ ไม่รู้ที่นะพี่นะ ไม่รู้ที่นะครับ รายการที่20มาต่อไปครับรายการที่21นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อคุกลักนะครับ นี่นะครับ ผงคุกลักนะครับหลังแบบนะครับ นี่ พระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักหลังแบบนะครับ ต่อไปครับรายการที่22นะครับ22นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับ ปี20นะครับนี่นะครับวัดถ้ำ กองเพลนะครับนี่นะครับวัดถ้ำกองเพลนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่หลวงปู่ขาวนะครับ ต่อไปครับรายการที่23นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่ทวดนะครับหน้าใหญ่นะครับ นี่ออกวัดห้วยมงคลนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ รายการที่23มาต่อไปครับรายการที่24นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับองค์นี้นะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดจ้านดีนะครับ นี่นะครับมีหูด้วยนะครับข้างล่างนิดนึง นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการสุดท้ายรายการที่25นะครับ เป็นพระผงนะครับขุดสะนะครับหลวง ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ นี่ขุดสะนะครับ จบไปแล้วนะครับทั้งหมด25รายการนะครับรายการละ200บาทส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลใน EP นี้นะครับสามารถติดต่อมาช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับที่นี่เลยนะครับเบอร์โทร 0959588513 นะครับ ID Line KEN242535 นะครับหรือสแกน QR Code ได้เลยนะพี่นะไลน์ผมชื่อเคนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับใน EP ที่130นะครับขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ